พระปฐมเจดีย์เก่าแค่ไหน สภาพที่เราเห็นทุกวันนี้มันบอกอะไรได้บ้าง คลิปนี้ผมจะพาไปที่พระปฐมเจดีย์นะครับ อยากจะทำคลิป ที่เล่าถึงพุทธเถรวาทเก่าโบราณ ต่อเนื่องจากคลิปที่ไปเจดีย์หมายเลขสิบอู่ทอง มาที่พระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นพระเจดีย์ที่เป็นศูนย์รวมใจของคนนครปฐม เป็นมาตั้งแต่ในสมัยช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้าแล้วนะครับ พระพุทธรูปศิลาขาวนะครับ เชื่อว่าพบที่โบราณสถานวัดวัดพระเมรุ แล้วก็นำมาประกอบเข้าด้วยกันตั้งแต่ในสมัยอยุธยานะครับ จากนั้นก็ถูกอัญเชิญไปยังสถานที่ต่างๆ ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา แล้วก็ที่พระปฐมเจดีย์ ที่พระปฐมเจดีย์ก็จะมีสององค์นะครับ องค์หนึ่งจะอยู่ที่โบสถ์ แล้วก็อีกองค์หนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้า ก็คือองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปห้อยพระบาทนะครับ แสดงธรรมวิตลกมุทรา ลักษณะหน้าคิ้วต่อกัน เป็นคิ้วแบบปีกานะครับ ศิลปะแบบทวารวดี อันนี้เป็นตามรอยนิราศพระปฐมนะครับ คือเรื่องราวก็คือว่าในช่วงปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สุนทรภู่พร้อมด้วยบุตรชายสองคนนะครับ ออกเดินทางจากพระราชวังเดิม นมัสการที่องค์พระปฐมเจดีย์ ตอนนั้นก็มาเที่ยวชมแล้วก็เวียนประทักษิณสามรอบ แต่ตอนนั้นยังเป็นองค์ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นพระเจดีย์องค์เดิม ซึ่งเป็นทรงปราง ย้ำนะครับ เป็นทรงปราง แล้วก็มีฐานเป็นทรงระฆังคว่ำ ครั้นถึงพระปฐมบรมธาตุ สูงทายาทอยู่สันโดษบนโขดเขิน แลทะมึนทึนเทิง ดังเชิงเทิน เป็นโขดเนินสูงเสริมเขาเพิ่มพูน ประกอบก่อย่อมุมมีซุ้มมุก บุดีบุกบรรจบถึงนพศูนย์ เป็นพืชแผ่นแน่นสนิททั้งอิฐปูน จงเพิ่มพูนพิสดารอยู่นานครัน แล้วลดเลี้ยวเที่ยวรอบขอบข้างล่าง ล้วนรอยกวางทรายเกลื่อนไก่เถื่อนขัน สะพรั่งต้นคนทาลดาวัน ขึ้นพาดพันพงพุ่มชอุ่มใบ เป็นห้องหับลับลี้เป็นที่สงฆ์เที่ยวธุดงค์เดินมาได้อาศัย พลอยศรัทธาพาเพลินเจริญใจ ถึงบันไดดูโกรกชะโงกงัน เห็นสูงสุดหยุดแลชะแง้แงน ถึงมาดแม้นบรรลัยคงไปสวรรค์ ต่างอุตส่าห์พยายามต้องตามกัน ขึ้นถึงชั้นบนได้จิตใจมา ผมเองก็อ่านไม่คล่องนะครับ นึกถึงอาจารย์ภาษาไทยอาจารย์นุ่น น่าจะอ่านได้เพราะทีเดียว สุนทรภู่มาที่นี่นะครับ ที่จริงในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยที่นี่เป็นที่รู้จักนะ ของคนในพระนครนะครับว่ามีเจดีย์ใหญ่ หลังจากสมัยนั้นนะครับรัชกาลที่สี่พระองค์ก็เสด็จมาแล้วก็มาบูรณะพระปฐมเจดีย์ คือรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นเจดีย์แห่งแรกๆแหละของบ้านเรา แล้วก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบพุทธเถรวาท ซึ่งมันเป็นคติโบราณนะที่มันสืบมาตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าอโศกมาถึงลังกา แล้วก็มาถึงอุษาคเนย์ในบ้านเรา ท่านก็เลยบูรณะพระเจดีย์เนี่ยให้มันย้อนยุคนะครับ สังเกตว่าท่านจะบูรณะให้มันมีทางประทักษิณอยู่ในผังกลม ซึ่งที่จริงมันไม่เหมือนกับในสุโขทัยอยุธยานะครับ สุโขทัยอยุธยาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางประทักษิณในผังสี่เหลี่ยม ในช่วงที่ท่านมาบูรณะเนี่ยท่านก็เห็นเจดีย์เดิม ก็เลยสร้างเจดีย์แบบจำลองเอาไว้นะครับ ให้คนรุ่นหลังอ่ะได้ทราบว่าคราวที่ท่านมาบูรณะเนี่ยเจดีย์มันมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นนี้ คืออยู่ในผังกลมเหมือนกันอันนี้เป็นพระเจดีย์จำลองนะครับที่สร้างเอาไว้ในคราวที่บูรณะ ที่ผมสนใจก็คือการสร้างฐานกลม แล้วก็มีเสาประดับ เดี๋ยวลองเดินรอบๆก่อนนะครับนึกถึงเจดีย์ถูปารามที่ลังกานะครับ ก็จะสร้างอยู่ในผังกลมแล้วก็มีเสาประดับแบบนี้เหมือนกันว่ากันที่จริงพระปฐมเจดีย์นี้เขาก็สร้างฐานสำหรับเดินประทักษิณให้อยู่ในผังกลมแล้วก็มีเสาประดับเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับองค์ที่มีมาก่อน ส่วนฐานเนี่ยเข้าใจว่าเดิมมันคงเป็นกองอิฐนะครับที่มันทลาย แล้วก็ต่อมา มีการมาพอก ให้มันกลายเป็นฐานอยู่ในผังกลมอย่างที่เห็น รวมถึงมีการก่อเหมือนกับเป็นกำแพงดินนะครับ ที่มันกั้นไม่ให้มันทลายออกไปรอบๆแล้วก็กำแพงดินอันนั้นก็สร้างเลียนแบบที่ลังกาก็เลยทำเป็นเสาประดับโดยรอบ คือถ้าเจดีย์องค์ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นสภาพก่อนที่จะถูกบูรณะในสมัยรัชกาลที่สี่จริงๆน่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันอยู่ในผังกลมจริงๆเห็นไหมครับ แล้วก็มันยังมีร่องรอยของรั้ว นะครับที่มันอยู่โดยรอบ รั้วนี้มันปรากฏคล้ายๆกันกับที่ถูปาราม ซึ่งเจดีย์ถูปารามเนี่ยเขาถือกันว่าเก่านะเก่ามากที่สุดแห่งหนึ่งเลยในลังกา ถือว่าเป็นเจดีย์ที่มีพระธาตุนะครับของพระพุทธเจ้าแล้วก็ถูกสร้างมาใกล้เคียงกับในสมัยพระเจ้าอโศกหรือว่าหลังจากนั้นเล็กน้อย นอกจากนี้นะครับที่ลังกาเองก็ยังมีงานที่มันมีแบบแผนที่เน้นทางเดินประทักษิณอยู่ในผังกลมแล้วก็มีเสาประดับด้วย อย่างที่ในโปโลนารุวะก็มีนะครับ คราวนี้พอมาถึงเจดีย์องค์นี้สภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นงานที่อาจจะบูรณะในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ เพราะว่า ถึงมันจะสร้างในสมัยทวาก็จริงแต่ว่าในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยมันมีจารึกหลักที่สองในสุโขทัยที่พูดถึงพระมหาเถรศรีศรัทธา ซึ่งบรรพบุรุษท่านน่ะที่จริงก็สืบมาจากพ่อขุนผาเมืองนะครับท่านน่ะเป็นพระแล้วก็ท่านมาที่นี่แล้วก็มาบูรณะ ก่อนที่จะมาที่นี่แล้วก็บูรณะนะท่านเคย ไปที่ลังกามาก่อนถือเป็นพระสงฆ์ไทยที่ไปลังกาองค์แรกๆเลยล่ะ แล้วก็ก็มาบูรณะที่นี่ ก็เลยพยายามที่จะบูรณะพระปฐมเจดีย์ซึ่งมันเป็นงานในสมัยทวารวดีเดิมนะครับให้มันมีลักษณะคล้ายกันกับในลังกานะครับ จริงๆถ้าดูแบบนี้ไม่เหมือนงานสมัยอยุธยา คือเหมือนพระปรางในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ คือไม่แน่ใจว่า พระปรางที่สร้างเสริมขึ้นมาและสุนทรภู่มาพบเนี่ยนะครับ มันเป็นพระปรางที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนปลายหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมติมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะครับมันจะเหมือนกับพระปรางที่เป็นงานศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์มากกว่า อันนี้ดูจากข้างบนระเบียงนะครับ มองลงไปข้างล่างก็เห็นเหมือนกัน แต่ว่าองค์เดิมใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ คือองค์เดิมอะ ว่ากันว่ายอดพระปรางก็ถึงประมาณส่วนที่เป็นบัลลังก์ ของเจดีย์องค์นี้ คือที่จริงเขาก็บอกกันว่ามันมี การบูรณะเป็นพระปรางตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนปลายนั่นแหละ เพราะมันมีปรากฏในแผนที่นะครับในสมัยอยุธยาตอนปลายที่ทำเป็นสัญลักษณ์พระปราง แต่ว่าถ้าดูจากศิลปกรรมตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นงานต้นรัตนโกสินทร์มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าจะให้อายุหลวมๆเนี่ย ก็พูดได้หลวมๆว่า อาจจะเคยเป็นพระปรางในสมัยอยุธยาตอนปลายมาก่อน แล้วมาบูรณะในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ โดยสรุปนะครับเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์พุทธเถรวาทที่อยู่ในผังกลมหรือเปล่าในสมัยทวารวดี แล้วหลังจากนั้นในสมัยต้นอยุธยานะครับพระมหาเถรศรีศรัทธาก็มาบูรณะ โดยปรากฏรั้ว ล้อมรอบอยู่ในผังกลมคล้ายกับที่ถูปาราม ซึ่งถูปารามนี้ก็สร้างให้คล้ายกับในอินเดียคือเจดีย์พระเจ้าอโศกอีกทีหนึ่ง ในสมัยอยุธยาตอนปลายอาจจะมีการมาบูรณะเจดีย์องค์นี้นะครับเป็นระยะที่สาม แล้วก็สร้างเป็นพระปรางอยู่ข้างบน แต่ว่าด้วยความที่พระปรางเนี่ยดูแล้วมันเป็นศิลปกรรมในสมัย รัตนโกสินทร์นะครับผมก็พูดหลวมๆแล้วกันว่าอาจจะมีการบูรณะในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ก็เป็นไปได้ จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับก็มีการมาบูรณะใหญ่สร้างพระเจดีย์ครอบเป็นองค์ใหญ่อย่างที่เห็น ก็อันนี้เป็นประวัติของพระปฐมเจดีย์เท่าที่ผมมองตอนนี้นะ แล้วก็มันประทับร่องรอยที่มันผ่าน เรื่องราวต่างๆของพุทธเถรวาทในสังคมไทยมาตั้งแต่ในสมัยโบราณ